สบายดีเด้อทุกคนวันนี้ให้อยู่ในเกมที่จะมาโรลิโลทาชิบินะเด้อทุกคนค่ะขอบใจ <laughs> วันนี้ลดนี่ตังก่อนถ้าข่อยกด stream มันสิ stream เลยบ่นอไปเริ่มเลย อุ๊ยอ้าว stream ติ้งอ้าว starting soon การสตาร์ทไว้ๆนี่อ่ะโอเควันนี้เฮากำลังสิ stream เลยทุกคนกาผู้เจ้าว่าสิ stream เกมหยังเกมนี้มันเป็นเกมแนวใดวะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ยอีหยังอ่ะ what อีสังนี่ Generating อ่า on series now แปลว่าหยังอ่ะแปลว่าเริ่มต้นเฮ็ดเลยวะทาชิบานะลิโลลิอ๋อโอเค
カンリルリー。
อุ้ย นี่เลยโคลิโลลิ hello จากลิโลลิสบายเลยทุกคนมันนี่ให้อยู่ในเกมที่มิซูมาเลโฮมแหละ ประมาณนั้น โอ้เป็นผู้หญิงวันนี้โอเค กดคลิกซ้ายเพื่อไปต่อวะ
カンリル
อุ้ย
リー。
เฮ้ย เสียงหนาเกินคนลิโลลิสบายดี นี่นี่แล้วข่อยกดรัวๆเลย
ときめき
กดรัวๆเลย
プリズムライブ所属
อ๋อ มัน
だいよんき生の立花隆一です。
อ๋อ เอ้ยมีคน donate มาสองพันกีบเอ้ยอย่างนี้สามพันกีบอย่างนี้ขอบใจสำหรับการได้ยินอีกครั้งหนึ่งอะในมือนี้โคลิโลลิโอ้ my god เขามี เอฟ ซี หลายด้วยนี่ กดหลินเลยนี่ กดหลินเลยไปเริ่มเลย
呪われた廃墟
เอ้ากดหลินบ่ได้อะ
リフォームをプレイしていきたいと思います。
โอเค ขอต้องการไปหลินเกมตอนนี้เลย ไปเริ่มเลยดิ เออ ไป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 
なんかね、このゲーム噂によると、
โอ้ยเว้าหลายสู่คนสิไปหลินเกม อีสังนี่พวกเขาบอกว่า
って一時はお蔵入りになりかけたとか。
อ่า มันมีอีหยังเกิดขึ้นหลายอย่าง Daring อ๋อ มีการฆ่าฟันเกิดขึ้นเนี่ยในอพาร์ตเมนต์แม่นปะแม่นบ่แม่นบ่แม่นบ่อ่านถูกบ่นี่ โอเคซึ่งมันก็เป็นข่าวยอดนิยมเลยล่ะในตอนนั้น
本当なの？
นั่นมันก็คงสิเคยเกิดขึ้นมาแท้บ่เด้ข้อยก็บ่สามารถช่วยหยังได้หลายปานใดดอกแต่ว่าข้อยสงสัยซื่อๆโอเคจั่งใดก็ตาม
ところでさ、みんなこのゲーム知ってる？
อ่า มื้อนี้เจ้ากะมาอยู่นำข้อยแล้วเจ้าก็รู้ว่านี่มันเป็นเกมหยังนะเออโอเคเรากำลังเว้าบทนำอยู่ทุกคนเดี๋ยวถ่าก่อน
やったことあるよとか、初見ですとか、コメントで 教えてく れると嬉しいな。
Let me know in the comment อ๋อโอเคจะพร้อมที่จะเล่นเกมนี้แล้วบ่ไปเริ่มเลยในเวลานี้ไปเริ่มเลยเออบ่ต้องเว้าหยังหลายหรอก
うんうん。
ไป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 แม่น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 
なるほどなるほど。ちょっとくらいはびっくりはするかもだけどね。
โอเคถ้าเป็น VTuber ทุกคนเขาก็ต้องสร้างเสียงหัวเราะโอ้ยขอบขอบใจสำหรับการอ่าโนซูก้า <laughs> เดี๋ยวนะโนซูก้าเอ้าพี่บ่ตือลิโบโบอหย่าง
あ、先に言っとくと、ビビりはビビらない予定なんだけど、
donate มานี่โอเคมีคนพิมพ์ว่าอหย่างนี้ยังก็ตามข้อยคิดว่าเขามีแผนที่จะเล่นมาแหละ
もしもの時は
เออโอเคถึงสิย้านก็ตามเอ้ยมีคน donate มาบางเทื่อมันอาจจะมีอิหยังถ่าเบิ่งอยู่ในค่ำคืนนี้
叫ぶ可能性もなくはないかもしれない。
เออเอาเข้าไปเฮามาหลินเลยดีกว่าไป
だ
let's go เออเฮาเป็นสาวญี่ปุ่นทุกคนเฮาเป็นยูทูบเบอร์เฮาก็ต้องเฮ็ดคลิปเด้อทุกคนโอเคไปเริ่มเลย
呪われた廃墟、リフォームスタート。
starting class root home โอเคเราต้องกดไปที่อ่าฮูดโอ้อ๋อนี่เดี๋ยวกำลัง stream เกมอยู่โอเคสบายดีเจ้าวันนี้กำลังสิ stream เกมได้ทุกคนฝากกดไลค์ติดตามนำเด้อเออคอมเมนต์
この呪われた廃墟リフォームっていうゲーム。